รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาสายงานสอน โรงเรียนนครขอนแก่น นางอรวรรณ กองพิลา ครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม สำหรับชั่วโมงการปฏิบัติงานต่อสัปดาห์ แบ่งเป็นชั่วโมงการสอนตามตารางสอน สิบหก ชั่วโมง ชั่วโมงงานสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ เก้า ชั่วโมง ชั่วโมงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาด้วยกระบวนการ พี แอล ซี สอง ชั่วโมง ชั่วโมงการตอบสนองนโยบายและจุดเน้น สาม ชั่วโมง รวมชั่วโมงการปฏิบัติงานต่อสัปดาห์ สามสิบ ชั่วโมงด้วยกัน การเข้ารับการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ในครึ่งปีที่ผ่านมา มีการพัฒนาตนเองดังนี้ เข้าร่วมการประชุมทางวิชาการสภาการศึกษา เสวนา โอ อี ซี Forum ครั้งที่ ห้า การอบรมหลักสูตร การเขียนองค์ความรู้ใหม่ของครูสู่ศิษย์ การประเมินตำแหน่งวิทยาฐานะครูตามหลักเกณฑ์ และวิธีการ ว พี เอ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านระบบออนไลน์ ภาระงาน งานสอน รับผิดชอบปฏิบัติหน้าที่การสอน รายวิชาสังคมศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า จำนวน ห้า ห้องเรียน ปฏิบัติหน้าที่สอนรายวิชาประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า จำนวน สอง ห้องเรียน รับผิดชอบชุมนุมสื่อสร้างสรรค์ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก จำนวน หนึ่ง ห้องเรียน รับผิดชอบในการสอนยุวกาชาดระดับมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวน หนึ่ง ห้องเรียน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับแต่งตั้งให้เป็นครูที่ปรึกษา นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ห้อง สอง ซึ่งได้มีการทำรายงานการเยี่ยมบ้าน รายงานการประชุมผู้ปกครองแบบออนไลน์ และมีบันทึกสมุดประจำชั้นของนักเรียน ทำให้เรารู้จักนักเรียนรายบุคคล มีการรายงาน เอส ดี คิว สำหรับงานอื่นที่ได้รับมอบหมายในระดับสถานศึกษา มีดังนี้ หนึ่ง ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้างานหลักสูตรและวิจัย โรงเรียนนครขอนแก่น สอง ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้างานนิเทศภายใน ของโรงเรียนนครขอนแก่น งานที่ได้รับมอบหมาย ระดับสูงกว่าสถานศึกษา เช่น การเป็นวิทยากร โครงการ การสร้างเครือข่ายพัฒนาหน่วยการเรียนการสอนออนไลน์ ด้วยคำถามกำหนดกรอบการเรียนรู้ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาขอนแก่น เป็นวิทยากรอบรมพัฒนาครู ในการขับเคลื่อนกระบวนการใช้กรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่นสู่การปฏิบัติของโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น ออนไลน์ผ่านระบบ Google Meet ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น
ค่ะครบเสร็จแล้วนะคะ กดไปเลยค่ะ สร้างเสร็จแล้วนะคะ เสร็จสิ้น เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะคะ
การปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมาย ผู้รายงานได้นำนโยบายของรัฐของกระทรวง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น ในการที่จะพัฒนาการศึกษาให้สอดคล้องกับรูปแบบของเสี่ยวสมาร์ทโมเดล โดยเฉพาะในการพัฒนาผู้เรียนและการพัฒนาองค์กร การพัฒนาผู้เรียน มีการจัดการเรียนการสอน ที่เน้นกิจกรรม Active Learning รวมทั้งการใช้สื่อสังคมออนไลน์มาใช้ในกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อให้นักเรียนนั้นมีสมรรถนะสำคัญตามหลักสูตร นอกจากนี้ ผู้รายงานยังมีการพัฒนาเว็บไซต์เพื่อเป็นแหล่งรวบรวมสื่อนวัตกรรม ให้เพื่อนครูได้เข้าไปร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้และนำไปใช้ในวิชาของตนเองได้ ซึ่งผลจากการจัดการเรียนการสอน ส่งผลให้ผู้รายงานมีผลงานที่เป็นที่ยอมรับ
ในเรื่องของกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะ ของคุณครูเองน่ะนะคะ ตอนนี้ครูมาเช็คงาน มาเช็คงานก็นะคะ เศรษฐศาสตร์
และได้นำผลงานที่เกิดจากกระบวนการเรียนการสอน เข้าร่วมเพื่อพิจารณาคัดเลือกนำเสนอในการประชุมทางวิชาการ การวิจัยทางการศึกษาระดับชาติครั้งที่ สิบหก ในฐานะหัวหน้างานหลักสูตรงานวิจัย และหัวหน้างานนิเทศภายใน ซึ่งมีความรับผิดชอบในการพัฒนาครูในโรงเรียนให้มีคุณภาพในการจัดการเรียนการสอน ซึ่งทางผู้รายงานได้มีการเขียนโครงการนำนโยบายของสพท สพม ขอนแก่น มาใช้ในการพัฒนาองค์กรชุมชนแห่งการเรียนรู้ หรือกระบวนการ พี โอ ซี ซึ่งทางโรงเรียนนครขอนแก่น ได้มีการนำชุมชนแห่งการเรียนรู้ มาใช้ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปัจจุบัน ส่งผลให้ครูมีหน่วยการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ ส่งผลให้คุณครูสามารถทำวิจัยในชั้นเรียนได้ครบทุกกลุ่มสาระ จากการนำเสนอรายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานสอน นางอรวรรณกองพิลา ผลงานที่เกิดขึ้น ทั้งหมดจะไม่เกิดขึ้นได้หากไม่ได้รับการสนับสนุน การช่วยเหลือให้ข้อคิดและแนวทาง อันจะเป็นประโยชน์ในการปฏิบัติงานให้มีประสิทธิภาพ ดิฉันขอขอบพระคุณท่านผู้บริหารโรงเรียนนครขอนแก่นทุกท่าน และขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินมาณโอกาสนี้ขอขอบพระคุณค่ะ